เอาละครับ ตอนนี้ Samsung Galaxy A สี่สอง ห้า จี ซึ่งเป็นมือถือที่ Samsung บอกว่า เฮ้ย มีราคาถูกที่สุดถ้าเป็น ห้า จี นะ ของเขาแล้วนะครับ ก็มาอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากในเรื่องของหน้าตารูปร่างนะครับ ที่พูดเลยว่าก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กับเรื่องอื่นๆของเขานะครับ สีที่เราได้รับมาเป็นสีขาวนะครับ ก็สังเกตว่าในตัวสีเนี่ยจะมีการบุเป็น ลายต่างๆเนี่ยสี่ลายนะฮะ ก็มีความสวยงามอย่างมากเลยทีเดียว แล้วก็มีให้เลือกทั้งหมดอยู่ สาม สี นั่นก็คือสีขาวเนี่ยครับ แล้วก็จะมีสีเทาและสีดำให้เลือกนะครับ หน้าจอมีขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ ก็ตอบสนองได้ค่อนข้างรวดเร็ว ดังนั้นเนี่ยใครมาใช้เล่นเกมเนี่ยถือว่าค่อนข้างตอบสนองดีๆ แต่ว่า frame rate ของมันอยู่ที่ หกสิบ นะครับ ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ เอช ดี plus นะฮะ ไม่ได้พูดผิดแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ แล้วก็กล้องของมันก็มีทั้งหมด สี่ ตัว ความละเอียดสูงสุด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์มุมกว้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดกล้องให้คุณดู มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ นี่สามารถที่จะใช้เลนส์วายได้นะฮะ มีโหมด Single Take วิดีโอและโหมดอื่นๆนะครับ รวมถึงมีตัวของ Shot อ่าประมาณ เป็น Scene Optimizer นะครับ แล้วก็เป็น Shot Suggestion มาให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้มีโหมด macro พร้อมกับโหมดถ่ายภาพก็คือ Super Slow Motion ได้ โอ้โห อะไรจะมาเต็มขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่ากล้องหน้าของมันก็มีขนาด ยี่สิบ ล้านพิกเซล จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะฮะ ซึ่งกล้องหน้าก็เรียกได้ว่าค่อนข้างคมชัดเลย โดยที่ผมหลบจากแสง flare แล้วค่อนข้างที่จะให้ภาพที่ดูดีมากๆเหมือนกันนะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของฟังก์ชันอื่นๆข้างในต่อนะครับ ซึ่ง Samsung Galaxy A สี่สอง ห้า จี ก็ยังคงเป็นมาตรฐานมือถือ Android ของ Samsung อยู่นะครับ มาพร้อมกับ One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดห้า นะครับ แล้วก็มี แอปพลิเคชันครบตามที่คุณเห็นทั้งหมดนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่โอเคมาก ขุมพลังของมันนะครับ ก็คือ Qualcomm Snapdragon เจ็ดหกห้า ที่สามารถเล่นเกมได้ค่อนข้างดี แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ความเร็วที่สูงอยู่นะครับว่าความเร็วของมันนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันจากการทดสอบ ห้า จี โดยใช้คลื่นของ True Blue Edge แบบนี้นั่นเองครับ คำว่า Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ห้า จี นะครับ ที่เขาบอกว่าแรงนักแรงหนาเนี่ย ห้า จี จะได้เท่าไหร่ ต้องบอกไว้ก่อนว่า location ที่ test นะครับ เป็นสุขุมวิท ยี่สิบหก นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้น ห้า จี แล้วนะครับ พร้อมจัดไป นี่ก็คือเป็นการทดสอบประสิทธิภาพที่จะเห็นชัดที่สุดของมือถือตัวนี้นะครับ แต่ปกติเนี่ยที่นี่ สี่จี จะอยู่ประมาณร้อยนิดๆนะฮะ ตอนนี้ก็แตะประมาณ สามร้อย กว่านะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ ดีมากๆเลยนะครับ ค่าปิงแล้วก็ค่า jitter นี่ถือว่าโอเคมาก ส่วนค่า rate เนี่ย ห้าจี เนี่ยมันไม่เหลือแล้วครับ มันต้องศูนย์ไปแล้วนะฮะ แต่ว่าความโหลดความเร็วอัพโหลดนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งไปใส่ใจนะครับ เพราะว่า สี่จี มันก็เอ้ย ห้าจี มันก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่ ถือว่าค่อนข้างเร็วนะฮะ อันนี้เป็นการทดลองถ่ายวิดีโอนะครับ ด้วย Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ห้าจี นะครับ ก็เป็นมือถือตัวหนึ่งที่ให้กล้องมาค่อนข้างคมชัดอยู่เหมือนกัน ในรายละเอียดต่างๆเนี่ยถือว่าเก็บได้ดีนะฮะ แล้วเปลี่ยนเป็น วาย ได้ด้วย ตัวนี้ยังสามารถมีระบบการภาพสั่นไหว แต่ว่าเดี๋ยวการภาพสั่นไหวเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาลองตอนรีวิวนะฮะ อันนี้ให้ดูขำๆไปก่อน สำหรับราคาของมันนะครับ ก็เปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถามว่าแพงไหมก็ถ้าเทียบกับมือถือในกลุ่ม segment นี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเปิดดุเดือดไปนิดนึง แต่ว่าคุณสามารถซื้อกับโอเปอเรเตอร์ในราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทได้ทั้ง สาม ค่ายเลยนะครับ ก็คือ ดี แท็ก TrueMove H และก็ เอ ไอ เอส ครับ ส่วนการรีวิวเต็มๆของมือถือตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันต่อไปในอนาคต ซึ่งคิดว่าอีกไม่นานเราคงจะได้รับเครื่องครับ สำหรับคลิปนี้จบลงเท่านี้ก่อนละกัน พบกันใหม่คลิปรีวิวครั้งหน้านะครับ ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไร แล้วก็ในช่องจะมีเรื่องอะไรที่ให้ติดตามในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ